เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม pubgmobile Metro Royale นะครับ วันนี้เราก็เล่นกับ ซี เอช เค นะครับ แล้วก็กูจบแล้วนะครับ น้องกูจบแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเล่นด่าน Frontline กัน ตอนนี้ก็เลือกทักษะให้เหมาะกับสไตล์การต่อสู้นะครับ ขอเลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญระยะใกล้แล้วกัน ปรับความสว่างอีกหน่อยนึง อันนี้โหมดรูนนี่ไม่ได้เล่นเลยใครเล่นแล้วสนุกเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเล่าให้ฟังหน่อย อันนี้น่าจะเป็นชุดใหม่ของ พับจี เขานะ โผล่มาแป๊บๆโอเค อันนี้ก็ใช้กระสุนแบบพิเศษครับ แบบแวววาว ส่วนอีกปืนหนึ่งผมจะไว้ใช้ ใช้แบบกระสุนธรรมดาแล้วกัน โอเค thank you thank you ครับ อันนี้น้องให้ปืนมาละ ให้กระสุนแบบพิเศษนะครับ ไปไหนกันดี ไปเลยครับ นำเลย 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 อันนี้ก็ใส่ตามคำแนะนำของคุณ ซี เอช เค นะครับ ใส่ Composite Fiber ส่วน Steel Plate ผมยังไม่มีตังค์นะครับ Steel Plate นี่จะป้องกัน damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใส่สามอันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหนกันดี ไปทางนี้กันใช่ไหม เบอร์หนึ่งเข้าไปไหนอะ เบอร์หนึ่ง อ่านชื่อไม่ออกครับ เรียกว่าคุณหมายเลขหกแล้วกันโอเค ไปเปิดกล่องก่อน ไปเปิดกล่องไหม เปิดกล่องไหม ไม่เปิดใช่ไหม เฮ้ย อะไร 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 ไปยิงบอท ยิงบอทก่อน อืม ตายแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย คนเหรอ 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 ใครวะ ใครวะ ข้างหน้า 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 ต้นไม้ ต้นไม้นั่น อยู่ไหน ออกมา ออกมาซะดีๆ ออกมาซะดีๆ อย่าหาว่าไม่เตือน
ไอ้นี่ปล่อยไม่ออกมา แสดงว่าไม่ใช่ข้าวสารตันสามนี่ ไอ้ไม่ใช่
โอ้โห แป๊บเดียวเก็บสองอะ สุดยอดครับ ไป ไปรื้อศพ ไปรื้อศพดู โอเค ตามไป ไปที่ฟอร์สฟูรี่ใช่ไหม
พรุ่งนี้ไปซื้อน้ำตกไปแดงอย่างหนึ่งเผากะเพราไข่เจียวสองอย่าง แล้วไอ้นี่มันใครว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่นิกซีฮ่องเต้
ไปครับไป จำได้ครับ โอเค ตอนนี้อยู่ตรงเมืองกลางน้ำนะ เป็นสถานที่ล่าบอส เก็บไปเลย เฮ้ย อะไรอะไร ลงไปใกล้ดีกว่า ไปครับ ไปครับ อึ๊บ อืม ตายซะ หมดแล้วจะหมดแล้วมั้ง เฮ้ย อะไร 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 เรียบร้อย หน้าเสย โอ้โห ตกใจหมด แจกไป มาเร็ว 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 ล่าบอส ล่าบอส โอเค มาแล้ว มาแล้ว แล้ว บอสอยู่ไหนเอ่ย อืม ยิงเข้าไป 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 ตาย บอสตายครับ บอสตาย โอ้ ได้กระสุน ได้ปืน เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ ยินดีด้วยคุณได้ปืน พอแล้ว พอแล้ว เอาปืนนี้พอ เป็นปืนพิเศษนะ ยิงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเฟี้ยวอยู่ครับ มากินยาแก้ปวดก่อน ไม่ไหว โอเค กระสุนแบบพิเศษ อ้าว เบอร์สาม เอ้ย เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งโดนยิง ตอนนี้ลงไปนอนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ต้องตามไปดูครับ ตามไปติดๆเลย จู่ๆก็วูบลง ออกไปตรงกลางเมือง ตามไปครับ เราก็ตามไป น่าจะไม่วะ น่าจะไม่รอดครับ นั่นไปแล้วเรียบร้อย ทีมเหลือสามคนแล้วครับ โอเค น่าจะมีอีกทีมอยู่ข้างหน้านะ ไปดูกันว่าใครฆ่าเบอร์หนึ่ง สภาพเหมือนเมืองร้างเลย เอ้ย คน คนนี่วะ เอ้า โหตกใจ เมื่อกี้มัน นึกว่าบอท ไอ้นึกว่า นึกว่าคน ก็บอทนี่หว่า ถูกละ ไป ใส่กระสุน เฮ้ย อะไร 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 ใครยิงอะไร ใครยิงอะไร เหตุการณ์ปกติดีใช่ไหม เฮ้ย ฮอ ฮอไปไหน น่าจะมารับ รับคนไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้ นึกว่าใคร ที่แท้บอทนี่เอง หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ อืม เอาระเบิดมา สองลูกละ ถ้ามีโอกาสจะได้ใช้แน่นอน หึ ข้างหน้า ที่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อ่า โอเค อยู่บนป้อมนี่เอง เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นกระสุนธรรมดา เจอบอทก็ใช้กระสุนธรรมดา ไป เอ๊ะ โยนอะไรให้เหรอ thank you ไปไหนต่อดี ไปล่าบอสในคฤหาสน์ใช่ไหม เอาเลยครับ กระสุนร้อยนัด เตรียม เตรียมยิงบอส เฮ้ย อะไรวะ โอเค ยังไม่เจอใครครับ เอ้า คนนี่หว่า เอ้ย ไม่ใช่บอท ไป ขึ้นไปข้างบน
เนี่ยพ่อพ่อไม่ต้องซื้อใช่ไหมมันซื้อเองด้วย
มีศัตรูอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เป็น
ศัตรูเออ ไหนวะ
แต่ไม่
อยู่ไหนเอ่ย โอ้ ศัตรูจริงด้วย โอ้โห กระทะเพียบ เอาหมวกมา เอากระเป๋ามา พี่แทบตามไม่ทันเลย ไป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  ไปล่าที่นี่กันใช่ไหม โอเค เราขึ้นเขาครับ ขึ้นเขา ขึ้นเขา อ๋อ มันมีทางไปของมัน ชึบ กระโดด วนลงบันได โอ้ มีคนจัดการที่นี่หมดแล้ว หมดแล้วแหละ ไม่น่าจะมีใครละ ไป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  ก้มก่อนก้มก่อนคอติดคอ อื้อหือศพเกินกาด พอจะมีกระเป๋าเลเวลสองไหมก็พอขายได้นะกระเป๋ากับเสื้อเกราะ น้ำหนักห้าสิบเองขายได้เจ็ดพันสอง เนี่ยครับ
ดูป้ายมันเขียนว่า
ในช่วงที่ เงินเราฝืดเคืองของพวกนี้ก็ช่วยได้นะถ้าเก็บไปขายอะ ตามไปครับ เข้าไปที่ไหนกัน ไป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  ไปด้วยไปด้วย มาเลย มาช่วยช่วยอีกแรงหนึ่ง จะไปไหนกันน่ะ ไปรถไฟเหรอ หรือว่าไปยิงสัตว์ประหลาด อ๋อขึ้นบน แหมน้องนี่รู้ทางลับเยอะเหลือเกิน พี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรเอ่ย เฮ้ยโอ้โหติดติดติดต้องกระโดด ที่สนามบินนี่นี่เอง โอเคเปิดกล่องใช่ไหมดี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 
ข่าวไม่
เปิดเรียบร้อยครับ
ไม่รู้
สำรวจตรงนี้ดู โอเคน้อง
อยู่กับคนชอบ
เฮ้ย ปืน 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 เก็บมาก่อน โอเค ขายได้ครับ ขายได้ ทุกอย่างขายได้หมด อะไรเอ่ย กล่อง thank you หลาย เอาไปเผลอกดต่อย อันนี้ใส่ไปก่อน เพื่อความประหยัดช่อง เรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้มีเวลาอยู่ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็ถือว่าฟาร์มสบายๆ เปิดกล่องไปเรื่อยๆ อุ้ย ได้ ได้ของดีครับ ถุงเงิน ไปไหนต่อ อุ้ย ด็อกแท็กเหรอ ให้เหรอ thank you
กิ้งก่ายังไม่รู้
มารอเฮลิคอปเตอร์ครับ อ๋อ มีท่าเต้นเยอะ เพิ่งมีสามเต้นเลย เต้นอย่างกับท่ากังนำสไตล์ ตอนนี้เหลือกี่นาที เอาใส่นี่ไปก่อน ตอนนี้เหลือเวลาอีก สามสิบวินะครับ สามสิบวินี้ก็ไม่รู้ทำอะไร กระโดดโลดเต้น โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮลิคอปเตอร์ครับ ไปไปไป ใครยิงก็ขึ้นก่อน ให้เกียรติเขา เป็นประธานพิธีเปิด โอเค ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง โอเค ไปแล้วสองครับ เราก็ไปแล้วสาม ชัยโย